นี่ครับกดไป 3,800 นะครับผมจุกๆนะฮะเวลาติด burn จะขึ้นเป็นลูกไฟติดตัวแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดู damage กันว่ามันจะ burn แรงแค่ไหนนะครับ นี่ครับ burn ไป 1,900 นะครับผม เทพทู.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมนี้เราก็อยู่กันในเกม Fairy Tail นะครับผม Forces Unite นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนี่ครับผมน้องปิ่นโตนะฮะสัตว์เวทสุดไฉไลสไตล์คนไทยนะครับผมเพราะเป็นแมวจากคนไทยเลยนะครับผมซึ่งน้องปิ่นโตเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสัตว์เวทที่ได้แรงบันดาลใจมาจากแมวไทยนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าพันธุ์ไหนเหมือนกันนะฮะโอเคก่อนอื่นเลยนะผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับมาเริ่มกันก่อนเลยดีกว่านะผมสำหรับตัวสัตว์เวทปิ่นโตเนี่ยเป็นสัตว์เวทระดับ Epic นะครับผมก็รองจาก Legend แค่นั้นเองผมแต่ความสามารถของมันที่มันโดดเด่นกว่า Epic ตัวอื่นก็คือมันมี skill ถึง2 skill ที่เป็น skill กดใช้นะครับผมก็เลยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็ด้วยตัวมันเองเนี่ยมันเป็นสัตว์เวทสายโจมตีนะครับผมเรียกว่าตีค่อนข้างหนักพอสมควรแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่แถมไปกับการโจมตีที่ค่อนข้างโหดแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการได้มาซึ่งสัตว์เลี้ยงของน้องปิ่นโตกันดีกว่านะครับวิธีการหาน้องปิ่นโตนะผมก็คือกดเข้าไปที่ร้านค้านะครับผมกดไปที่โปรจำกัดเวลานะครับผมเพราะน้องปิ่นโตเนี่ยเขาเป็นโปรจำกัดเวลานะครับมันจะมีนี่ครับกล่องปิ่นโตนะครับผม60เพชรนะฮะซึ่งเมื่อเราเปิดเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ทั้งเป็นตัวปิ่นโตเลยนะครับผมแล้วก็เป็นชิ้นส่วนปิ่นโตนะผมถ้าเป็นชิ้นส่วนเนี่ยต้องเก็บให้ครบ99อันนะผมถึงจะแลกน้องปิ่นโตได้นะครับผมถ้าใครแบบดวงดีก็ได้เร็วหน่อยผมใครดวงซวยๆแบบผมก็ค่อนข้างจะหนักอยู่พอสมควรนะครับซึ่งน้องปิ่นโตเนี่ยจะมีขายนะผมถึงวันที่27มกรานี้เท่านั้นนะผมถ้าเลยนี้ไปแล้วก็แล้วแต่เลยครับผมว่า GM จะเอากลับมาอีกเมื่อไหร่นะครับก็ใครที่อยากได้ก็ลองไปดูนะฮะมาดูคุณสมบัติของน้องปิ่นโตกันดีกว่านะครับเข้าไปที่สัตว์เวทนะฮะนี่ครับผมเป็นปิ่นโตขั้นที่1นะผมระดับ Epic นะฮะ status ตอนนี้นะผมอยู่ที่ของผมนี่เลเวล69นะครับผม CP อยู่ที่ 2,100 นะฮะค่า P Attack อยู่ที่ 1,500 นะผมถือว่าค่อนข้างสูงนะครับผม M Attack อยู่ที่460นะผมก็คือสายกายภาพนั่นเองนะครับ P Def อยู่ที่500นะครับผม M Def ก็300 speed อยู่ที่371นะครับผมคือหลักๆอ่ะพี่แกไปถม P Attack หมดแล้วนะครับผมคือสายตีโดยเฉพาะเลยนะครับตัวปิ่นโตเนี่ยนะฮะมาดู status กันบ้างนะครับผม status เนี่ย Strength 2,300นะครับผม Int 1,500นะครับ Def 2,500นะครับ Vit 3,000 แล้วก็ AGI 1,700นะครับผมก็อย่างที่รู้กันว่าหลักๆเนี่ยคือสาย Strength นะครับผม Strength Vit นะผมถึกทนตีแรงนะครับแล้วก็ skill ของอสูรเวทนะผมจะมี2 skill ที่เป็น skill กดใช้ทั้งคู่เลยอย่างที่บอกไปนะครับผม skill แรกก็คือนี่ครับ เพลิงปราบอสูรนะครับเมื่อกดใช้นะครับจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรู1ตัวนะครับผมและมีโอกาส 20% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ได้นะครับบอกเลยว่าเผาไหม้อะแรงกว่าค่าโจมตีอีกนะครับเมื่อจบ turn จะหัก HP ของศัตรูเท่ากับ 1.2 คูณ P Attack นะครับ มีผล5 turn นะครับผมและดู P Attack พี่แกนะครับ 1,500 นะครับผม 1,500 คูณ 1.2 ก็ 1,800 แล้วนะครับผมแรงกว่าโจมตีปกติอีกนะฮะก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างแรงเลยแล้วโอกาสติดนี่ 20% ก็ถือว่าสูงนะฮะต่อมาครับผม skill ที่2ครับผมอันนี้เป็น skill ที่โจมตี2เป้าหมายนะครับผมและมีโอกาส 10% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ครับผมก็เผาไหม้แรงเท่าเดิมครับผมแต่เปลี่ยนจากตุ่มตัวเป็น2ตัวแต่โอกาสติดจะน้อยลงนะผมก็คือแบ่งกันไปคนละ10 เปอร์นะฮะก็ถ้าใครเน้นก็คือจะเป็น skill เนี้ยเพลิงปราบอสูรเนี่ยคือเอาแบบแรงชัวร์ๆเลยนะครับเอาไว้ตบพวกตัวเก่งๆนะครับส่วนอสูรทะลวงเนี่ยเอาไว้ตีพวกลูกกระจอกนะครับผมก็เอาไว้เก็บอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมี passive 3 skill นะครับก็คือลอบกัดนะครับเมื่อตัวนี้โจมตีนะครับผมศัตรูจะไม่สามารถใช้ skill โต้กลับได้นะครับผมก็คือเป็นแมวอ่ะนะครับผมโดดไปข่วนจึ๊กนึงแล้ววิ่งกลับมานะผมศัตรูตีไม่ทันนะครับแล้วก็มี skill สมานแผลนะครับผมเพิ่มพลังฟื้นฟู 10% แก่อสูรเวทนะครับแล้วก็มี skill คำรามนะครับเมื่ออสูรเวทโจมตีจะเพิ่มความเสียหายกายภาพ 10% ใน2 turn แรกหากศัตรูมี skill กล้าหาญสูงครับผมความเสียหายจะลดลงครับผมก็คือมาถึงเปิดก่อนนะครับผมคำรามเสร็จปุ๊บตบแรงขึ้น 10% นะครับผมใน2 turn นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคอย่างที่บอกไปว่าคือสายตีอ่ะพี่แกโดดไปซัดอย่างเดียวนะครับมาดูเรื่องตาอสูรกันดีกว่านะครับผมคือตาอสูรน่ะมันจะมีหลายตานะผมสามารถดูคอลเลกชันได้นะผมว่าแบบเอ้ยอันไหนดีนะครับผมดูตรง skill พิเศษนะ อย่างเนี้ยฟ้าประทานจะเพิ่ม def นะครับผมซอนเลนปานเพิ่ม AGI นะฮะแต่ที่ผมใช้ก็คืออันนี้ครับผมบุกปะทะนะครับผมก็จะใช้ตาอสูรลงทัณฑ์ตาอสูรล้างแค้นตาอสูร high speed แล้วก็ตาอสูรพลังอสูรนะครับผมความสามารถของ skill บุกปะทะนะครับเมื่ออสูรเวทมีค่า strength สูงกว่า4เท่าของเลเวลตัวเองนะครับผมคือค่า strength พี่แกเยอะอยู่แล้วยังไงก็เกินนะครับจะทำให้เอฟเฟกต์ skill คำรามสูงเพิ่มขึ้น 0.8% ต่อเลเวล skill นะครับผมเอฟเฟกต์จะลดลงครึ่งหนึ่งหาก strength ไม่พอนะครับผมซึ่ง strength เราค่อนข้างเยอะอยู่แล้วอ่ะดังนั้นตาอสูรบุกทะลวงเนี่ยค่อนข้างช่วยเราได้เยอะนะครับผมก็เรียกว่าเพิ่ม damage ของเราได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็พวก ตาอสูรพวกนี้มันก็เป็นตาอสูรที่เพิ่ม P attack เพิ่ม speed เพิ่ม P attack อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ทำให้ตัวเรานี่คือเน้นเลยนะผมว่าถึกทนโดดตบข่วนหน้านะฮะเรียกว่าค่อนข้างดิบพอสมควรเลยสำหรับตัวปิ่นโตตัวนี้นะฮะแล้วก็ เรื่องการอัพแต้มนะครับผมอัพแต้มเนี่ยเขาบอกว่าเป็น2แบบนะครับผมแบบแรกคือแบบผมนะครับผมก็คือ strength ล้วนนะครับผม strength ล้วนเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมาะกับสายนักเวทที่มันตีเองไม่ค่อยได้เช่นอย่างผมเองเนี่ยเล่นเวทอักขระนะครับผมมันก็ตีเองค่อนข้างเบานะผมเพราะปกติเนี่ยจะโดดไปจับฝ่ายตรงข้ามมากกว่านะผมดังนั้นการอัพ strength ล้วนกับปิ่นโตเนี่ยทำให้ปิ่นโตเนี่ยตีแรงมากนะครับผมช่วยทำ damage ได้ดีมากครับผมหรือว่าถ้าเป็นเวทสายรักษาเวทยาอะไรพวกนี้นะครับผมก็ปิ่นโตก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้นะผมเพราะมัน attack เยอะไงนะครับคือถ้าเราแบบตัวเราก็เบาสัตว์เลี้ยงก็เบาเนี่ยมันจะอยู่กันไม่รอดนะครับผมแต่ถ้าใครเป็นแบบสายที่มันตีแรงอยู่แล้วเช่นพวกเวทเสริมพลังเวทปืนอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะเป็นแบบ strength 4แล้วก็ def 1ก็ได้นะผมเพื่อเพิ่มความถึกความทนให้ปิ่นโตขึ้นได้อยู่นานขึ้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองน้องปิ่นโตกันดีกว่านะครับผมว่าใช้งานจริงเนี่ยจะตีแรงแค่ไหนนะผมสำหรับตัวปิ่นโตเลเวล69ของเรานะครับโอเคครับผมอย่างที่บอกไปว่าตัวผมมันเป็นสายเวทอักขระนะครับผมดังนั้นเนี่ยหน้าที่หลักของผมคือจับนะฮะส่วนหน้าที่รองของสัตว์เวทของผมเนี่ยก็คือเอา skill ไปยัดหน้ามันนะครับเดี๋ยวไปดู damage ของ skill น้องแมวกันดีกว่า ล็อกติดด้วยนะครับ โอเคปั๊บ 2,500 นะครับผมอันนี้คือยังไม่ติดเอฟเฟกต์นะผมถ้าติดเอฟเฟกต์เผาไหม้เนี่ยมันจะเป็นรูปไฟแดงๆอยู่ที่ตัวของศัตรูที่โดน skill เข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันโอกาสติด 20% นะผมก็อย่างน้อยต้อง1ใน5นะฮะ แล้วก็ค่อนข้างถึกเลยนะผมเห็นไหมของผมเนี่ยโดนยิงประมาณ 400-500 นะผมแมวผมเนี่ยโดนประมาณ300แค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับผมปิ่นโตใช้ skill แล้วมันไม่ลดค่า SP นะครับไม่ลดค่า MP นะครับมันก็เลยใช้ skill ได้เรื่อยๆเลยอะเรียกว่ากด skill ต่อเนื่องนะครับผมไม่เหมือนสัตว์เวทตัวอื่นที่แบบมันมี skill ที่มันต้องใช้ MP ไงนะครับผมดังนั้นมันก็เลยแบบบางทีช่วงท้ายๆเกมอย่างเงี้ยมันอาจจะขาดความต่อเนื่องในการใช้ skill หรือว่าต้องไปปั๊มให้มันนะครับ แต่นี่ก็คือข้อดีของมันครับผมเป็นกายภาพล้วนนะครับผมแต่ก็เป็นข้อเสียแหละถ้าใครเจอศัตรูที่มันกันกายภาพเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะปรับเข้าไปนะครับผม 2,300 นะครับผมแรงนะผมบอกเลยว่าแรงถึงอกถึงใจแน่นอนสำหรับ คนที่ต้องการ damage นะครับผม นี่ครับกดไป 3,800 นะครับผมจุกๆนะฮะนี่แหละเป็น combo ที่เวทอักขระชอบนะผมเราตีเบาแต่เพื่อนตีแรงนะครับเดี๋ยวล็อกให้นะผมเชิญตีตามสบายนะครับผมเห็นไหม เมื่อเข้า turn มานะผมมันจะมี skill ที่มันขึ้น attack บวกนะครับผมอยู่2 turn นะผมนั่นคือ skill คำรามของเรานั่นเองนะผมซึ่งตอนนี้ ปิ่นโตเราติดโดนกักขังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สบายตัวนะครับ2 turn ผมนี่ครับผมเดี๋ยวลองเวทอันที่2ให้ครับผมอสูรทะลวงนะฮะจะโดน2เป้าหมายนะครับสายฟ้าไปนะครับผมมังกรคำรามไป นี่ครับเอฟเฟกต์อลังการนะครับผม 1,500 กับ 2,300 นะครับผมค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะผมแล้วก็มีโอกาสติด burn ด้วยนะฮะ นี่ครับผมปิ่นโตติดตี burn แล้วนะครับผมนี่เวลาติด burn จะขึ้นเป็นลูกไฟติดตัวแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดู damage กันว่ามัน burn จะ burn แรงแค่ไหนนะครับ นี่ครับ burn ไป 1,900 นะครับผมพอๆกับโดนตี1ทีเลยนะถือว่าค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับถ้ามันติดทีนี้ก็สบายเลยนะครับนี่ครับมันติด burn จนตายไปแล้วนะครับแม้ตัวปิ่นโตจะตายไปแต่สถานะ burn ยังอยู่นะฮะเอาละครับก็น่าจะเข้าใจบทบาทของน้องปิ่นโตพอสมควรแล้วเนาะว่าเวลาอยู่ในทีมเนี่ยทำหน้าที่อะไรผมหลักๆก็คือเป็นตัวรับ damage ตัวทำ damage แทนเรานั่นเองครับผมซึ่งถ้าเราเป็นสายที่ทำอะไรเองไม่ค่อยได้นะผมตีเองไม่ค่อยแรงอะไรอย่างเงี้ยอย่างสายอัคระหรือว่าสายยาสาย heal อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม น้องปิ่นโตเนี่ยผมว่ามันก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะผมที่โอเคเลยสำหรับใครที่ยังไม่มีสัตว์เวทระดับ legend นะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะผมก็ตอนนี้นะครับผมก็มีขายอยู่ในร้านค้านะผมถึงวันที่ 7 มกราคมเท่านั้นนะผมใครอยากได้เป็นเจ้าของเนี่ยก็ไปลองลุ้นเอาละกันนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube KamonWay ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ